ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาดูก๋วยเตี๋ยวหมูทุบนะครับ หมูเนื้อทุบแบบเชียงตุงนะครับ สไตล์เชียงตุงนะครับ การทำลูกชิ้นของเขานั้นจะใช้เหล็กหนักๆนะครับ สองท่อนนะครับ ตีลงไปบนเนื้อ อันนี้คงจะเป็นเนื้อวัวนะครับ ตีไปตีไปให้มันเละเลยนะครับ ให้มันนุ่มแบบเครื่องปั่นเลยนะครับ แต่เหมือนทุบให้มันให้มันนิ่มไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะโรยเกลือนะครับ โรยเกลือ ไม่ใส่ผงไปบอแลกนะครับ ทำสดๆวันต่อวันนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือกาดหลวง กาดใหญ่เชียงตุงนะครับ จะมีสินค้ามากมายขายอยู่ในตลาดแห่งนี้ รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีหลายร้านนะครับ ไม่ใช่มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ก็จะมีมือทุบ ผมไปกลางวันไม่มีนะครับ จะมีตอนเช้าๆนะครับ มือทุบนี่เขาจะมาประจำการอยู่ ทุบตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็มีพอทุบเสร็จเขาก็เขาก็อาจจะเอามาบีบเป็นก้อนนะครับ ใส่ลงในน้ำร้อนนะครับ เพื่อทำเป็นลูกชิ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้เวลานานมากไหมนะครับ ทุบอย่างนี้ บางทีเขาก็เมื่อยแล้วก็แล้วก็พักด้วยนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ เป็นลูกชิ้นเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนครับ ลูกชิ้นเขาจะไม่ใหญ่มากครับ ปั้นเป็นก้อนไม่ใหญ่มาก พอประมาณลูกเล็กๆนะครับ น่ากินครับ ทำสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ ขายเป็น อ่า เป็น เป็น เป็นครึ่งโล เป็นโลก็ขายนะครับ ทำขายอยู่นะครับ ผมก็ซื้อมาประมาณครึ่งโลนะครับ ครับ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อเขาก็จะปั้นใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปแบบนี้แหละครับ หม้อน้ำซุปแบบไม่ไม่เดือดนะครับส่วนมากเช้าๆนะครับ ก็จะเห็นวิธีทำแบบนี้นะครับ แต่มาถ้ามาสายๆหน่อยช่วงเที่ยงก็เขาก็จะทำเป็นลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะมีขายแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ มีหลายร้านครับ ร้านก็จะออกอ่าแบบแนวโบราณโบราณคลาสสิกหน่อยนะครับ อยู่ในตลาดแบบนี้นะครับ ตลาดเก่าๆนะครับ มานั่งแบบโต๊ะไม้แบบหนังจีนนะครับ โต๊ะไม้ยาวนะครับ เหมือนโรงเตี๊ยมเลยนะครับ ก็เป็นร้านติดๆกันมีหลายร้านนะครับ ด้าน ข้างนอกก็จะมีขายอาหารด้วยนะครับ นี่มาดู การวิธีทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่มีหม้อน้ำซุป หม้อลวกก็หม้อใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ ลูกชิ้นเนี่ยที่เขาทุบมาเมื่อเช้านะครับ และสำหรับ ราคาก๋วยเตี๋ยวนะครับถูกมากนะครับ ชามละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ผมสั่งบะหมี่เกี๊ยว ลูกชิ้นนะครับ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ คิดเป็นเงินไทยนะครับ ออพอดีว่า ผมมีแบงค์ห้าสิบนะครับ เอาให้เขาเขาก็ทอนมา ยี่สิบห้า บาทอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณ นี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นเครื่องปรุงนี่ครับ เป็นราคาอาหารเส้นใหญ่เส้นเล็ก นี่ครับ ชามบะหมี่เกี๊ยวของผมน่ากินไหมครับ นะครับเขาก็จะโรยลูกชิ้นแล้วก็โรยหมูหมูหมู หมูหมูต้มมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ โรยต้นหอมนะครับ น้ำซุปหอมกลมกล่อมมากครับ อร่อยมากครับ กินสดๆแบบนี้นะครับ ที่กาดหลวงเชียงตุงนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ถ่าย บรรยากาศกาดหลวงไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมก็แวะซื้อลูกชิ้นกลับบ้านไป อ่าก็ขายเป็นกล่องนะครับ กล่อง ห้า ห้าพันจัดหรือยังไงเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นกล่องหนึ่งนะครับ ผมก็ซื้อ กลับไปกินที่บ้านนะครับ